เพื่อนๆเคยสังเกตกันหรือไม่ครับ ว่าหากเราอยู่ในรถแล้วเกิดฟ้าผ่าคนในรถมักจะไม่เป็นอะไรเลย ไม่ใช่เพราะโชคช่วยนะครับ แต่เพราะอะไร วันนี้เราไปดูกันครับ ฟ้าผ่าคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่ากลัวและทรงพลังอย่างยิ่ง แต่ถ้าเกิดฟ้าผ่าในตอนที่กำลังขับรถอยู่นั้นอาจจะปลอดภัยกว่าการหลบฟ้าผ่าอยู่ข้างนอกรถเสียอีก นั่นเป็นเพราะรถยนต์สมัยใหม่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะเท่านั้น แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นกรงฟาราเดย์ได้อีกด้วยครับ ซึ่งถึงแม้กรงฟาราเดย์จะดูเป็นคำที่ค่อนข้าง ว้าวว้าวว้าวแต่จริงๆแล้วกรงฟาราเดย์ไม่ได้มีความมหัศจรรย์ใดๆเลยครับ แต่เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบโดยนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษที่ชื่อว่าไมเคิลฟาราเดย์ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 นั่นเองครับ หลักการของกรงฟาราเดย์นั้นเรียบง่ายมาก คือโครงสร้างใดๆที่ทำจากวัสดุนำไฟฟ้า เช่น โลหะ จะสามารถป้องกันสนามไฟฟ้าจากภายนอกได้ เพราะเมื่อมีประจุไฟฟ้าเข้ามา ประจุเหล่านั้นจะวิ่งไปตามพื้นผิวภายนอกของโครงสร้าง และไหลลงสู่พื้นดิน โดยไม่ทะลุเข้าไปในโครงสร้างเลยครับ เพราะตัวถังรอบรถยนต์ของเราเป็นโลหะทั้งหมดนั่นเองทำให้เมื่อฟ้าผ่าลงมาที่รถ ประจุไฟฟ้ามหาศาลจะวิ่งไปตามพื้นผิวภายนอกของตัวถังอย่างรวดเร็ว และไม่เข้าไปภายในตัวรถเลย จากนั้นประจุจะวิ่งสู่พื้นดินผ่านยางรถยนต์ ถึงแม้ยางรถยนต์จะเป็นฉนวน แต่ก็ไม่ใช่ฉนวนที่สมบูรณ์แบบ เมื่อเจอกับไฟฟ้าที่สูงมากขนาดนั้น ประจุไฟฟ้าก็จะสามารถวิ่งผ่านลงสู่พื้นได้ในที่สุดนั่นเองครับ ถึงอย่างนั้นก็ต้องระวังไว้เช่นเดียวกันนะครับ แม้รถยนต์จะเป็นกรงฟาราเดย์ก็จริง แต่ก็ต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสโลหะ หน้าต่างก็ต้องปิดให้สนิท หรือตอนที่เกิดฟ้าผ่าอย่าไปจอดใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ เพราะฟ้าอาจจะไม่ได้ผ่าลงรถ แต่ถ้าฟ้าผ่าลงต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ก็ล้มมาทับเราแบนแต๊แต่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยอย่าลืมด้วยนะครับ